สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์เอมีเคสอะไรดีๆมัมีเคสกับตัวเองเลยเป็นอะไรอ่ะนะคะก็ไปได้โอกาสเป็นโรคยอดหิบก็คือมีโอกาสดีนะมีโอกาสดีนะโรคยอดหิบคือออฟฟิศซินโดรมอเป็นอะไรอ่ะออฟฟิศซินโดรมก็คืออาการเล่าเเริ่มเริ่มแรกก็คือเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคะก็คืออยู่ดีๆก็มีอาการแบบปวดแขนคืออยู่ดีๆก็ปวดแขนคือปวดแบบปวดมากคือแล้วปวดไปจนบทั้งแขนเลยนะคะชาเลยใช่ร้าวชาทั้งแขนเลยนะคะ นอนหนึ่งคืนวันอาทิตย์ครับเชื่อไหมว่าเช้าวันจันทร์น่ะเอปวดแขนในขั้นตื่นเองคือตื่นเพราะปวดแขนแล้วคืนวันอาทิตย์ก็กินสินค้าของเรานะคะก็คือกินเฟกหนึ่งซองกินเฟกหนึ่งซองอูมิหนึ่งซองก่อนนอนตอนนอนนะคะวันจันทร์ก็พอตื่นมาที่ปวดมากนะคะแต่ว่าระหว่างวันก็จะค่อยๆซาลงความปวดค่อยๆซาลงแล้ววัน จันคืนวันจันทร์ก็กินอูมิอีกหนึ่งองเฟซอีกหนึ่งองค่ะทีนี้ไออาการปวดแขนล้าวเนี่ยมันมันดีขึ้นคร่ะแล้วก็มันมาปวดตรงนี้แทนมันเปล่หรอปวดไหล่กับปวดคอใช่ก็วันนี้ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดีกว่ากลัวเป็นหมอลองกระดูกคอทับเส้นหมอก็ตรวจไปตรวจมาคือปัจจัยที่ทำให้คนเป็นเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมโดยอย่างเอ๋เนี่ยหมอบอกว่า เป็นระยะเฝ้าระวังความเสี่ยงที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่ที่ตอนนี้มันซาลงมันมีก็มีหลายสาเหตุนะคะที่เอกประมวลดูนะหนึ่งคือเราเริ่มได้พักผ่อนอ่าสองคือเนี่ยฟูมีกับกับเฟรชที่เรากินไปอาจจะช่วยต้านการเสพช่วยใช่ช่วยลดการอักเสบช่วยมันก็เลยทําให้อาการอาการชาเพราะว่าจริงๆถ้าไม่ได้เป็นเยอะมันมันร่างกายเรามันฟื้นฟูได้ถ้าเราได้พักผ่อนแล้วก็บวกกับได้รับสารอาหารที่ดีหลังจากทานเฟ็กด้วย ทานอุมิด้วยแล้วก็กายภาพด้วยฟูคอเลยทําอันตรสองอันตราสาวทำหมดเลยโอเคยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไต้หวันว่าอาจารย์เอกของเรา <ขอ S 2> นะครเรเที่ยวแล้ว,ลวค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยครั้วันนี้ขอณมากค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video